มันเป็นเพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนป่ะอาจารย์ในมุมหนึ่งก็คือจากเดิมเนี่ยผู้ให้ทรัพยากรหรืออะไรต่างๆเนี่ยคนมารอคือคนรอรับทรัพยากรเพราะฉะนั้นยินดีที่จะรอไม่มีปัญหา แต่ปัจจุบันเนี่ย ความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตัวประธานอย่างเดียวอย่างกรณีวิทยากรหรือตัวอาจารย์หรือตัวใครก็ตามเนี่ยซึ่ง ฉันก็มีความสำคัญนะไม่ใช่เฉพาะประธานแต่กลายเป็นว่าเรายังไปติดยึดกับ พิธีกรรมแบบเก่าอ่ะ แต่ขณะที่คนอื่นซึ่งจริงๆมันเริ่มเป็นสังคมที่มันเริ่มใกล้เคียงกันมากขึ้นเนี่ยคุณจะไม่ให้เขารอหรือยังไง มันเริ่มเอ๊ะยังไงตกลงความสำคัญมันอยู่ตรงไหนกันแน่
คือสังคมเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยน
ครับ
ความสำคัญของวิทยากรความสำคัญของคนที่จะมีส่วนร่วมเนี่ยมันมีมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นคนก็เริ่มจะ บ่นเริ่มจะรำคาญ
อ่าใช่
และสังคมในที่สุดก็จะต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนไป
เวทีมันมีสูงมีต่ำแต่ณปัจจุบันเห็นการประชุมหลายที่เริ่มปรับ หรือแม้แต่อะไรที่พยายามจะให้คนมีส่วนร่วมมากขึ้นเนี่ยรู้สึกว่า ความสูงของ stage เนี่ยมัน ค่อยๆต่ำลงเหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นวิวัฒนาการอย่างหนึ่งของสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าอาจารย์
ถูกต้องครับ ผมคิดว่าคุณสังเกตได้ดี คนที่เป็นนั่งลอยฟ้าอยู่เนี่ย มันทำให้คนนั่งข้าง
โอ้โหลอยฟ้าเลย ครับ
ทำให้คนที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยตัวมันเล็กลง
ครับ อืม
มันจะต้องแหงนไปมองสูงขึ้น และเราเนี่ยเวลาจะพูดเนี่ยมันจะไปกล้าพูดอะไรแล้วถ้าเป็นที่ประชุมขนาด100-200 คนแล้วนั่งเป็นคลาสรูมนะครับ
อืมอืมู
ผ้ที่พูดเนี่ยขึ้นไปนั่งอยู่บนเวที เพราะฉะนั้นคนข้างล่างเนี่ยจะพูดอะไรเนี่ยโอ้
ครับ
ยากมากไม่ค่อยอยากจะพูด เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ย จับแทนที่จะนั่งเป็นคลาสรูมแล้วก็นั่งเป็นล้อมวงเสีย แล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยเอาโต๊ะออก
อืม ครับ
โต๊ะเนี่ยมันเป็นเครื่องกำบังด้วย ว่า คนที
ฮะ
่พูดเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยมีคอกสำหรับตัวเองมันกันตัวเองไว้ มันคนเข้าถึงยาก
ครับ
แต่ถ้าคุณมีแต่เก้าอี้หมดเลยนั่งล้อมวงเป็นวงกลม วิทยากรก็นั่งด้วยในระนาบเดียวกันไม่สูงกว่า
อืม
นั่งเก้าอี้เหมือนกัน
ครับ
ไม่มีโต๊ะ เหมือนกัน จะมีก็จะมีที่วางอะไรนิดหน่อยด้านซ้ายหรือด้านขวานิดนึงแล้วก็
อืม
ล้อมวงมันจะทำให้การมีส่วนร่วมดีขึ้นมากเลยถ้าเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้ดีเนี่ยจะต้องให้คนมองเห็นตากัน
ครับ
นะครับไม่ใช่มองเห็นหลังเพื่อนนั่งอยู่หลังเห็นหลังเพื่อน
อืมอืม
แล้วก็เห็น วิทยากรลอยฟ้าอยู่ข้างบน อันนั้นเนี่ยเขาเลิกกันมานานแล้วเดี๋ยวนี้พยายามต้องปรับให้มีส่วนร่วม